เวลาเราภาวนานะก็ต้องค่อยสังเกตไป อะไรที่ภาวนาไปแล้ว มันขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าสภาวะอะไรเกิดขึ้นนะเป็นไปเพื่อความปล่อยวางหรือเพื่อความยึดถือ สภาวะทั้งหลายนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไหม ถ้าภาวนาแล้วมันไม่เข้าหลักไตรลักษณ์ผิดแน่นอน หรือที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยมันเป็นสมถะหรือมันเป็นวิปัสสนาต้องแยกให้ออก ถ้าแยกไม่ออกเราก็หลงทำสมถะอยู่ แล้วเราก็คิดฟุ้งซ่านไปแล้วบอกเราเกิดปัญญา อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ หรือบางทีเดินปัญญามากสมาธิไม่พอ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ต้องสังเกตตัวเอง ไม่ต้องรอถามครูบาอาจารย์นานๆจะมีโอกาสถามครูบาอาจารย์สักครั้งหนึ่ง แต่สติปัญญามันอยู่กับตัวเราทุกวัน อาศัยสิ่งที่เราอยู่กับตัวเรานี่แหละ คอยสังเกต สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย ทำให้อกุศลลดลงไหม ทำให้อกุศลเกิดยากขึ้นไหมทำให้กุศลเกิดบ่อยไหม เกิดแล้วถี่ขึ้นถี่ขึ้นไหมหรือนานๆเกิดทีอะไรเงี้ย วัดใจตัวเองนะสังเกตไป ดูไปเรื่อยๆการสังเกตกิเลสเป็นเรื่องสำคัญนะ ภาวนาแล้วสังเกตกิเลสออกเนี่ยดีมากๆเลย ในเบื้องต้นจิตใจเรามีกิเลสอะไรเราคอยรู้นะ ก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับ แต่ไปพอเราเข้าใจธรรมะ ตรงที่เราคิดว่าเราบรรลุมรรคผลนะ เราก็จะวัดว่าบรรลุจริงหรือไม่จริง วัดที่ไหนวัดที่กิเลส อย่างเราภาวนาแล้วจิตเรารวมวูบลงไปถอยออกมาเนี่ย หลายคนรีบสรุปเลยได้โสดา จะได้หรือไม่ได้ วิญญูชนต้องสังเกตเอาไม่มีใครเขาบอกกันหรอก พอบอกแล้วมันอันตราย บางทีเขาก็หลอกเอานะ ไปภาวนาเฮ้ยได้โสดาแล้ว เขาให้ตำแหน่งก็ดีใจ มีเงินมีทองก็ยกให้เขาอะไรเงี้ย หรือเลื่อมใสศรัทธางมงายไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาแล้วเราคิดว่าเราได้โสดาบัน หรือภาวนาแล้วมีใครมารับรองเราว่าได้โสดาบันเนี่ย ทั้งสองนัยยะคิดเอง หรือมีใครมาบอกก็ตามนะ ให้สังเกตที่กิเลส พระโสดาบันนั้นละกิเลสบางอย่างได้เด็ดขาดแล้ว ละสักกายทิฏฐิ คือละความเห็นว่าตัวเรามีอยู่จริง มีตัวมีตน แล้วสังเกตลงไปว่ามีไหม อย่างบางทีภาวนานะจิตมันว่างๆไป แล้วบอกว่าตัวเราไม่มีแล้ว บอกใจเย็นๆดูไปหลายๆวัน ไอ้ตอนที่สมาธิเสื่อมลงอ่ะ จิตใจเป็นคนธรรมดานั่นแหละ ดูซิมันจะมีตัวเราอีกไหม ที่พอ จิตมันทรงสมาธิอยู่ ถ้ามองตัวเราไม่เห็นนะมันสบาย มันว่างๆพอสมาธิเสื่อมก็ไม่มีตัวเรานะมีแต่ตัวกู นะหนักกว่าตัวเราอีกนะ เนี่ยสังเกตเอามันละได้จริงหรือเปล่า บางคนก็ภาวนานะแล้วนึกเขาได้นึกว่าได้โสดาหรือมีคนรับรองว่าได้โสดาเนี่ย ดูลงไปนะที่ตัวเอง ละสักกายทิฏฐิได้ไหม ศีลห้าของเราดีไหม ศีลห้ายังด่างพร้อยอยู่ยังไม่ใช่หรอกนะ วัดตรงนี้วัดที่กิเลสของเราเนี่ยถ้ากิเลสยังหยาบหยาบจนทำผิดศีลได้เนี่ยไม่ใช่หรอก ค่อยๆสังเกตเอา พวกที่ชอบพยายามมาถามหลวงพ่อว่า ได้โสดาหรือยังบางคนหนักกว่านั้นนะมาบอกว่าได้โสดาแล้ว เคยเจอหนักที่สุดอ่ะ เป็นพระนะ บอกได้พระอรหันต์แล้ว หลวงพ่อบอกยังไม่ได้หรอก จิตใจนะเศร้าหมองเลยมัวขุ่นมัวเศร้าหมองไปหมดนะ บอกเห็นไหมจิตมีโทสะแล้ว เห็น ไม่ใช่พระอนาคาหรอกวัดกันด้วยกิเลสอย่างนี้นะ ไล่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 ต้อนลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครบอกเราได้โน้นได้นี้ อย่าเพิ่งเชื่อ หรือเราภาวนาแล้วเราเชื่อของเราเอง ก็อย่าเชื่อ 100% สังเกตกิเลสไปนานๆเมื่อก่อนมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะชื่อหลวงพ่อกิม หลวงพ่อกิมนี่ภาษาเขมรนะไม่ใช่ภาษาจีน เป็นคนสุรินทร์ หลวงพ่อกิมบอกว่าเอ้ยไปภาวนาเนี่ยนะถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ แล้วมันคิดว่าบรรลุอะไรแล้วเนี่ย ให้ดู3 เดือน ดูไปเรื่อยๆ3 เดือนเนี้ยกิเลสมันจะกลับมาไหมนะ กระทั่งคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะดูไป3 เดือนนะ เดี๋ยวก็เจอ แต่ถ้าตั้งใจว่า เราเป็นไปแล้วเชื่อไปแล้วเนี่ยคราวนี้ไม่ได้ยอมดูแล้วไม่กล้าดู หลายคนภาวนานะ ได้ใบเซอร์มาจากที่อื่นนะเราไม่กล้าดูแล้ว เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เป็นโสดาบันนะ ไปเรียนสเปซสปาอันตรายนะ รู้ปริยัติไปบ้างก็ดีเอาไว้ตรวจสอบตัวเอง การเคยได้ยินคำว่าโยนิโสมนสิการไหม โยนิโสมนสิการนะการพิจารณาโดยแยบคาย คำว่าแยบคายไม่ใช่เจ้าเล่ห์แสนกล แยบคายนี่ก็คือดูว่าอันเนี้ย มันสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายไหม แยบคายตรงนี้นะ คือดูว่ามันสอดคล้องไหม วันนี้สอนวิธีตรวจสอบตัวเองนะ เราจะได้ไม่งมงาย ไม่ต้องฟังใคร หลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อไม่เคยสงสัยตัวเองเลยนะ ภาวนายังไง เราตรวจสอบตัวเองเสมอ ที่เข้าไปหาครูบาอาจารย์ ก็ไปเล่าให้ท่านฟังอันนี้ท่านก็ชมนะว่าฉลาด ฉลาด คอยรู้ทันจิตใจตัวเอง ถ้าได้โสดาสกทาคาเนี่ยนะศีลของเราต้องบริบูรณ์ นะ สมาธิยังเล็กน้อย แต่ว่าละกิเลสไปอีกกลุ่มหนึ่ง ละความเห็นผิด ว่าในขันธ์ห้าเนี่ยมีตัวเราอยู่ หรือมีตัวเรานอกเหนือจากขันธ์ห้า เป็นยังไงตัวเรานอกขันธ์ห้าบางคนมันนั่งสมาธิถอดจิตออกไปอยู่ข้างบนอ่ะแล้วย้อนมาดูไอ้ขันธ์ห้าอยู่ข้างล่าง เนี่ยมีตัวเราอยู่นอกขันธ์ห้าอีก มีตัวเราขันธ์ห้าเป็นตัวเรา ตัวเรามีเป็นขันธ์ห้าอะไรเงี้ย ถ้าได้จริงจะไม่มีนะ มันจะรู้เลยขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา ไม่มีตัวเรานอกเหนือจากขันธ์ห้าก็ไม่มี ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยจะไม่มี ถ้าเรา ได้โสดาบันเนี่ยเราจะไม่สงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงไหม สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย นำเราพ้นทุกข์ได้จริงไหมเนี่ยจะไม่สงสัย ในตัวพระพุทธเจ้าเลยนะ เด็กยุคนี้ยังบอกพระพุทธเจ้าไม่มีหรอก มันคิดอย่างนั้นเลยนะ มันพูดไปทั้งที่ไม่ได้พิสูจน์ พูดด้วยความเห็น ความเห็นตัวนั้นเป็นความเห็นผิด ความเห็นที่ไม่ทนต่อการพิสูจน์ แต่พอได้ภาวนาได้ธรรมะแล้วจะรู้พระพุทธเจ้ามีจริง คำสอนของท่านมีจริง พาพ้นทุกข์ได้จริง พระธรรมมีจริงไหม มี พระธรรม นำทางเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้มีจริงๆพระสงฆ์มีไหมมี เราอาจจะไม่รู้ว่าองค์ไหนเป็นพระสงฆ์แต่ตัวเองเราเป็นพระสงฆ์ไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่ยังนุ่ง กางเกง ใส่ผ้านุ่งผ้าถุงอะไรเงี้ย ก็เป็นพระสงฆ์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่จะรู้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจริงนะไม่สงสัย รู้ว่าการปฏิบัติที่ถูกเป็นยังไง ละศีลพัตตปรามาสการถือศีลบำเพ็ญพรตอย่างงมงาย อย่างบางคนบำเพ็ญพรตงมงายเช่นคิดว่ากินเจ แล้วบรรลุได้เร็วกว่า ถ้ากินเจ ถึงจะบรรลุได้นะวัวควายมันกินหญ้ามาตลอดมันคงบรรลุหมดแล้วล่ะ หรือบางคนคิดว่าต้องอาบน้ำในแม่น้ำคงคานะ แล้วจะบรรลุเร็ว นะถ้าอย่างนั้นปลาในแม่น้ำคงคาก็บรรลุหมดแล้วล่ะนะอย่างนี้ที่เรียกว่าศีลพัตตปรามาสนะมันงมงาย นะ เราจะละความงมงายเราจะรู้เลย สิ่งที่ทำให้เรา บรรลุพระโสดาบันเนี่ยนะ คือไตรสิกขานะศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา เดินอยู่ในหลักของสติปัฏฐาน ลงมือทำสติปัฏฐานในเบื้องต้นทำให้เกิดสติ พอมีสติแล้วศีลสมาธิปัญญาก็จะค่อยๆแก่รอบขึ้น เนี่ยเราจะรู้นะว่าเส้นทาง ที่ไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะ สุดท้ายหนีไม่พ้นเรื่องสติปัฏฐานหรอก สติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น นะ เพราะงั้นวัดที่ตัวเองนะหลายคนบางทีเขียนจดหมายมานะ มาเล่าหลวงพ่อบอกว่า ได้โสดาแล้ว บางคนบอกว่า เห็นจิตกับสภาพ ธรรมที่แวดล้อมอยู่เป็นสิ่งเดียวกันแล้ว มันเห็นด้วยกำลังสมาธิเป็นครั้งคราวหรอก เดี๋ยวมันก็ไม่เห็น มันยังไม่ใช่ของแท้นะ ไม่ต้องค่อยๆสังเกตตัวเองให้ดีอย่าเข้าข้างตัวเอง แล้วเคล็ดลับสำคัญในการสังเกตจิตตนเองนะ ต้องดูจิตตนเองในภาวะปกติ อย่าไปทรงสมาธิอยู่ อย่างถ้าเราไปทรงฌานอยู่นะ แล้วเราบอกว่าเราไม่มีราคะแล้วไม่มีโทสะแล้ว ไม่มีกามราคะไม่มีโทสะเป็นพระอนาคาแล้ว ออกจากสมาธิมาอ้าวกิเลสกลับมาอีกแล้วนะราคะก็แรงยิ่งกว่าเก่าโทสะก็ยิ่งแรงยิ่งกว่าเก่าอีก พวกนั่งสมาธิ หลุดออกมาจากสมาธิแล้วกิเลสแรงนะ กิเลสมันคิดดอกเบี้ย มันถูกเก็บกดอยู่ช่วงหนึ่ง มีโอกาสนะมันซัดเราหงายท้องเลย เนี่ยภาวนานะเวลาเราจะสังเกตกิเลสตัวเองเนี่ยสังเกตในภาวะปกติ ในใจที่เป็นปกติอย่างนี้ไม่ใช่ใจที่ทรงสมาธิอยู่ บางคน เพ่งเอาไว้อย่างนี้นะ เนี่ย แล้วบอกว่าไม่มีกิเลสแล้ว นี่หลวงพ่อพยายามทำหน้าให้ดูนะ จิตก็เป็นนะทำทั้งหน้าทั้งใจ เพ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วบอกไม่มีกิเลสใครด่าก็ไม่โกรธนะ ใครชมก็เฉยเฉย เห็นผู้หญิงสวยๆเดินโป๊ๆก็เฉยเฉย นะทำไมมันเฉยอ่ะ จิตมันติดสมาธิอยู่ นะมันก็ข่มกามราคะได้ มันข่มนะมันไม่ได้ละ มันข่มไว้ชั่วคราว เพราะงั้นเวลา ที่เราภาวนาแล้วเรานึกว่าเราได้โน่นได้นี่นะเราวัดกิเลสตัวเอง วัดในภาวะที่จิตใจเป็นปกติ อย่าไปน้อมจิตให้นิ่งๆทื่อๆอยู่แล้วก็มาวัดตอนที่มันนิ่งๆทื่อๆอันนั้นจะวัดไม่ออก ถ้าเป็นคนปกติอย่างเวลานั่งสมาธินะจิตรวมอยู่เงี้ยคนมาด่าก็เฉยนะ เวลาออกจากสมาธิคนยังไม่ทันด่าเลยมันมองหน้านะโดดถีบมันละ เนี่ยมันจะต่างกันนะ งั้นต้องวัดตัวจริง ไม่ถูก ฌานสมาบัติอะไรมาห่อหุ้มเอาไว้ ไม่เวลาวัดกิเลสนะวัดตอนที่ใจเราเป็นปกตินี่แหละถึงจะเห็นชัด พอได้หลักไหมในการที่จะไปตรวจสอบการปฏิบัติของตัวเอง